สวัสดีครับวันนี้เอ็กต้าไร้สาระ Channel นะครับมาที่คอกม้าที่แท็กนะครับเรา ห่างหายไปนานนะครับจากคอกม้าวันนี้ได้มา เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปขี่ม้ากันนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาตีวง ซ้อมม้าออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายม้ากันนะครับ
ไม่ใช่ไอตัวนี้นี่หว่า
ไปเดี๋ยวเราไปตีวงม้ากันข้างใน ครับ3 ตัวแล้วพี่แท็ก
สามตัวครับ
โอเคครับไปตีวงกัน ไป ฝึกม้านะครับวันนี้ ทอดเบาๆนะครับ เตรียมร่างกายก่อนไปออกเทรลนะครับ นี่นะครับ เรามา คอกม้านะครับที่แท็กนะครับวันนี้เรามาวอร์มม้านะครับ ก่อนที่วิ่งจริงนะครับ วันนี้จะออกเทรลนะครับวันนี้จะออกเทรลกัน มา3ตัวนี้นะครับ ลิลลี่นะครับแล้วก็สายทานแล้วก็ทันใจนะครับ3ตัว
เดี๋ยวพี่ทางให้
อะไรแปลว่าอะไรอะภาษาใต้อะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ม้าเหนื่อยนะคนเริ่มเหนื่อยไม่ขี่นาน คนเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย
อะไรเป็นคนแก่ไม่ได้ตกโชคก็ไม่ไหวแล้ว
ครับกล้ามเนื้อบางชุดไม่ได้โดนใช้ใช่ไหม
ได้
ออกอาการเลยแหละ
เข้าไปจะแค่มาทาน
ไป เดินก่อนได้เดินข้างนอกก่อนก็ได้
เดินไปก่อนเดินไปก่อน
คุณเราออกมาข้างนอกดิว่ามันจะเดินหรือเปล่านี่อาจจะกลัวคุณไง
ไม่ถ้าแม่มันไปมันก็ไป
ไม่ใช่คุณเราออกมาเลยแล้วให้เอ็กซ์เดินคนเดียวเลยว่ามันจะไปหรือเปล่า จะเดินหรือเปล่า
อ๋อ มันจะขี้มันจะขี้
ขี้เหรอ ขี้ก่อน
หางเดแล้ว
ขี้ก่อนไม่รู้ป่ะ
ไม่ขี้ละมั้ง
ขี้เหรอ
ไม่น่าขี้นะ
ไป
เออเก่ง
ไป
ตามไปหน่อยก็ไม่ได้
ไป ไปไปไป
สวยจริงๆเลย
ไป ไปไป ไป
เดี๋ยวจะขี่ไอ้สายทานแล้วขี่ตัวอื่นมันจะเล็กไปเลยนะ
ใช่ เบาลูกเบาเบาเบาเดิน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 ไปเดินไปเดินเดินเดิน เรื่อย
มันหนาด้วยไง
หนาดีหนาดี
ดูเปียวดูตัวเล็กไปเลย
ถ้าได้ออกตัวถ้าได้ซ้อมมันจะวิ่ง
ใช่ได้กล้ามเนื้อได้ดีๆหน่อยนี่สวยเลย
อาทิตย์สองอาทิตย์เอง
โว้
หมุนหน้าม้ามา
โว้ เก่งมากลูก ครั้งแรกอย่างนี้ครับฝึกครั้งแรกปะเนี่ย ตัวเนี้ย
ไม่ฝึกหลายครั้งแล้วแต่ว่ามันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ
ไม่เก่งนะไม่ค่อยเก่ง
ใช่ เดินในคอกตีวงได้อยู่ตอนนี้
ตีวงก่อนตีวงลองตีวงก่อน
ลองเดินไปเรื่อยๆครับ ส่งมันได้อยู่ม้าหนาๆกับคนหนาๆด้วยเว้ย
ได้อยู่ได้อยู่
ส่งได้เยอะ
ไป ไป ผ่านไป
เอายัง ไปใจทัด
ไป
ทัด
คนหนาทั้งมา
ไป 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 ได้อยู่
ไปเร็ว
มา
ยังมีดื้ออยู่บ้าง ความหวังหมู่บ้านเลยเนี่ย
ฮะ
ความหวังหมู่บ้านเลยเนี่ยตัวนี้
โอ้ยใหญ่
รองเท้าเต็มดีอะหนบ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 เลย
140ได้ไหมตัวนี้
แค่140แต่มันหนาหน่อย ดีดี
ดูเล็กเล็กไปทันทีเลย
หนามากเลยอ่ะ
ปกติเล็กดูใหญ่ก็วันนี้ดูเล็กมากเลย
โอ้
โว้ นี่ครับ เอามาออกไปเล่น ไป แวะกินหญ้านะครับ พาเด็กๆแวะกินหญ้า
ก็มี น้องเอ็กซ์นะครับ
นี่
ถ่ายสวนกันพอดีฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
วันนี้น้องเอ็กซ์มาเป็นเพื่อนขี่นะครับก็ขี่เจ้าทันใจครับ
ปล่อยแวะกินหญ้ากันก่อน
เดี๋ยวจะไปหวดฝั่งนู้นครับ อันนี้ปล่อยเป็นสถานีแรกเดินวอร์มก่อน นู่นไก่อีก3ตัวครับจอมตนวิ่งวนวุ่นวาย
เพลินๆ ไปเดี๋ยวให้ม้ากินหญ้าก่อนนี่เติมพลังให้ม้าก่อน
เดี๋ยวสักพักจะไปหวดกันนะอีกที
ครับ ขี่ม้าชมวิวนะครับเรา ก็ เรื่อยๆนู่นนะครับจุดหนึ่ง อันนี้วิ่งเหนื่อยแล้วครับไม่ไหวแล้วเจ็บเข่า ไปลูกไป ชิวๆไปเรื่อย